โปรแกรมจิตที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ คือการโปรแกรมจิตมั่งคั่งร่ำรวย ขณะที่คุณกำลังฟัง คุณสามารถฟังในขณะที่กำลังจะเข้านอน ถ้ารู้สึกว่าง่วง สามารถที่จะหลับได้เลยนะคะ เพราะว่าการโปรแกรมจิตเราจะบันทึกลงในจิตใต้สำนึก เมื่อจิตใต้สำนึกได้รับข้อมูลแล้ว เขาก็จะเกิดกระบวนการสร้าง ให้คุณได้พบกับความเป็นจริง ที่คุณจินตนาการในวันนี้ การฟังเป็นประจำจะช่วยเปลี่ยนความเชื่อใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ เพื่อนำชีวิตของคุณไปสู่ความมั่งคั่งในโลกแห่งความเป็นจริง ถึงเวลาแล้วที่เราจะเข้าสู่สภาพการเป็นอยู่ใหม่ เรากำลังนำจิตบริสุทธิ์ ไปยังสถานที่ที่เราไม่รู้จัก เราเริ่มจากการผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณศีรษะ ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อบริเวณหน้าผาก ผ่อนคลาย กล้ามเนื้อรอบดวงตา ผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบาย กล้ามเนื้อบริเวณจมูก ผ่อนคลาย เบาสบาย กล้ามเนื้อบริเวณปาก คาง ผ่อนคลาย เบาสบาย กล้ามเนื้อต้นคอ ลงไปถึงแกนกระดูกสันหลัง จนถึงก้นกบ ผ่อนคลาย จนรู้สึกเบาสบาย กล้ามเนื้อบริเวณหัวไหล่ทั้งสองข้าง เบาสบาย กล้ามเนื้อบริเวณเอว สะโพก หน้าขา น่อง ลงไปจนถึงปลายนิ้ว ผ่อนคลาย จนรู้สึกเบาสบาย ต่อไปนี้จะนับสามถึงหนึ่ง ให้กล้ามเนื้อและบริเวณประสาททั่วร่างกายผ่อนคลาย รู้สึกเบาสบายทั่วเรือนร่าง สาม กล้ามเนื้อทั่วร่างกายผ่อนคลาย สอง ระบบประสาททั่วร่างกาย ผ่อนคลาย หนึ่ง กล้ามเนื้อและระบบประสาททั่วร่างกาย ผ่อนคลายหมดสิ้น จิตและกายรวมตัวเป็นหนึ่งแล้ว ขณะนี้เรากำลังมาที่ที่เราไม่รู้จัก เรายืนอยู่หน้าประตูของจิตใต้สำนึกของเรา มันเป็นประตูบานไม้บานใหญ่ เราใช้มือผลักประตูบานนั้นออกไปอย่างช้าๆ มันเปิดออกอย่างง่ายดาย ประตูจิตใต้สำนึกของเราออกช้าๆ เรามองเห็นภาพภายในจิตใต้สำนึกของเรา ภาพภายในจิตใต้สำนึกเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก จิตใต้สำนึกของฉัน เป็นภาพชีวิตของฉันที่ยอดเยี่ยม เป็นชีวิตที่สุดยอด ฉันตกหลุมรักชีวิตของฉัน เพราะชีวิตของฉันมีสิ่งดีงามมากมาย ทำให้ชีวิตของฉันดีขึ้น และดีขึ้นในแต่ละวัน ชีวิตของฉันดีขึ้น และดีขึ้นในทุกๆวัน จากนี้ไปชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเหนือกว่าแต่ก่อนแล้ว ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น เรียนรู้สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ฉลาดมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น ต่อจากนี้ไป ความสัมพันธ์ของฉันกับครอบครัวจะดีขึ้น และดีขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จมากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริงมากขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ฉันมีพลังขับเคลื่อนไร้ขีดจำกัด มีความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุข ที่สัมผัสได้จากสิ่งรอบๆตัว โลกภายในของฉัน สร้างโลกภายนอกของฉัน ทุกสิ่งในชีวิตของฉันคือการเลือก ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ฉันทำเงินมากมายได้อย่างง่ายดาย และสนุกสนานกับการทำเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันใส่เงินเข้าไปในกองทุนอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน ฉันมีรายได้งอกเงยมากพอที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงิน เพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่จำเป็นต้องทำ ฉันมุ่งความสนใจไปที่การสร้างงานอิสระของฉัน เพราะมันช่วยบริหารเงิน และลงทุนให้กับงานของฉัน และสร้างรายได้งอกเงยให้กับฉัน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากมายเท่าไหร่ และสร้างคุณค่าให้กับคนมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินและความสุขของตัวฉันเอง ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เลือก และฉันเลือกที่จะสร้างความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสุขสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันสามารถมั่งคั่ง ร่ำรวย ทำสิ่งที่ฉันรัก มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นคนดีได้ทุกๆอย่างพร้อมๆกัน ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณ และขอบคุณเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินวิ่งเข้าหาฉัน และไหลเข้าหาฉันตลอดเวลา ฉันได้รับพรจากสวรรค์ สิ่งมหัศจรรย์มากมาย เป็นสิ่งที่สวยงาม และเป็นสิริมงคลกับชีวิตของฉัน ทุกวัน ฉันมุ่งความสนใจไปที่ด้านสร้างสินทรัพย์ของฉัน ที่ทำให้เกิดรายได้ที่งอกเงย เพื่อให้ฉันพบกับอิสรภาพทางการเงินและเวลาตลอดไป และจากนี้เราจะออกจากประตูจิตใต้สำนึก เพื่อก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ ในโลกแห่งความเป็นจริง และจากนี้เราจะออกจากประตูจิตใต้สำนึกนี้ เพื่อไปสู่ชีวิตใหม่ เก็บความรู้สึกนี้ไว้ จากพลังขับเคลื่อนที่ไร้ขีดจำกัด ความรู้สึกมีความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุข จะเริ่มนับจากหนึ่งถึงสาม หนึ่ง เรามีความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุข สอง จงใช้พลังในตัวเรา สร้างอนาคตใหม่ สาม เราได้ออกสู่โลกแห่งความเป็นจริง ด้วยความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุข ที่สัมผัสได้จากทุกสิ่งรอบๆตัวเรา โลกภายในของฉัน สร้างโลกภายนอกของฉัน จากนี้ไปชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เพราะฉันเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเหนือกว่าแต่ก่อนแล้ว ฉันมีจิตใจที่เข้มแข็งมากขึ้น เรียนรู้สิ่งที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น มีสติปัญญามากขึ้น ฉลาดมากขึ้น รู้จักตัวเองมากขึ้น ต่อจากนี้ไป ความสัมพันธ์ของฉันกับครอบครัวจะดีขึ้น และดีขึ้นทุกวัน ชีวิตของฉันประสบความสำเร็จมากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน มั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์มากขึ้น มีความสุข ความสนุกสนาน ร่าเริงมากขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากขึ้น ฉันมีพลังขับเคลื่อนไร้ขีดจำกัด มีความสุข ซาบซึ้ง ปิติสุข ที่สัมผัสได้จากสิ่งรอบๆตัว โลกภายในของฉัน สร้างโลกภายนอกของฉัน ทุกสิ่งในชีวิตของฉันคือการเลือก ฉันเลือกที่จะมั่งคั่ง ร่ำรวย อุดมสมบูรณ์ ฉันทำเงินมากมายได้อย่างง่ายดาย และสนุกสนานกับการทำเงิน ฉันเป็นนักบริหารเงินที่ยอดเยี่ยม ฉันใส่เงินเข้าไปในกองทุนอิสรภาพทางการเงินของฉันทุกวัน เงินทำงานหนักให้กับฉัน และทำเงินให้กับฉันมากขึ้น และมากขึ้นทุกวัน ฉันมีรายได้ งอกเงยมากพอที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ฉันต้องการ ฉันเป็นอิสระทางการเงิน ฉันทำเงิน เพราะฉันเลือกที่จะทำ ไม่ใช่จำเป็นต้องทำ ฉันมุ่งความสนใจไปที่การสร้างงานอิสระของฉัน เพราะมันช่วยบริหารเงิน และลงทุนให้กับงานของฉัน และสร้างรายได้งอกเงยให้กับฉัน ยิ่งฉันช่วยเหลือผู้คนมากมายเท่าไหร่ และสร้างคุณค่าให้กับคนมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งทำเงินได้มากขึ้นเท่านั้น ฉันรับผิดชอบชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้ลิขิตระดับความสำเร็จทางการเงินและความสุขของตัวฉันเอง ชีวิตของฉัน ฉันเป็นผู้เลือก และฉันเลือกที่จะสร้างความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ และความสุข ฉันชื่นชมและให้คนรวยและคนที่ประสบความสำเร็จเป็นต้นแบบ ฉันเชื่อว่าเงินเป็นสิ่งสำคัญ เงินคืออิสรภาพ และเงินช่วยเพิ่มความสุขสนุกสนานให้กับชีวิต ฉันสามารถมั่งคั่ง ร่ำรวย ทำสิ่งที่ฉันรัก มีความสุข มีความสัมพันธ์ที่ดี และเป็นคนดีได้ทุกๆอย่างพร้อมๆกัน ฉันเป็นผู้ให้ที่เอื้อเฟื้อ และเป็นผู้รับที่ยอดเยี่ยม ฉันซาบซึ้งถึงบุญคุณ และขอบคุณเงิน ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน เงินรักฉัน ฉันดึงดูดเงิน เงินวิ่งเข้าหาฉัน และไหลเข้าหาฉันตลอดเวลา ฉันได้รับพรจากสวรรค์ สิ่งมหัศจรรย์มากมาย เป็นสิ่งที่สวยงาม และเป็นสิริมงคลกับชีวิตของฉัน ทุกวัน ฉันมุ่งความสนใจไปที่ด้านสร้างสินทรัพย์ของฉัน ที่ทำให้เกิดรายได้ที่งอกเงย เพื่อให้ฉันพบกับอิสรภาพทางการเงินและเวลาตลอดไป